อาการปวดไมเกรนเป็นอย่างไร แล้วคุณกำลังเสี่ยงอยู่หรือเปล่า ต้นเตือนภัยวันนี้ครับจะมาพูดถึงอาการของไมเกรนครับ ไมเกรนนะครับเกิดจากความผิดปกติชั่วคราวของระดับสารเคมีในสมอง ทำให้ก้านสมองเนี่ยถูกกระตุ้น หลอดเลือดในเยื่อหุ้มสมองมีการบีบและคลายตัวมากกว่าปกติครับ เกิดอาการปวดหัวตุบๆ หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แพ้แสงจากก้านสมองที่ถูกกระตุ้นครับ และบางคนครับก็สงสัยว่าการปวดหัวข้างเดียวเนี่ยคืออาการของไมเกรนหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีความเป็นไปได้สูงครับว่าการปวดหัวข้างเดียวมักเป็นสาเหตุมาจากไมเกรน แต่ก็มีความเข้าใจผิดกันไปมากนะครับว่าปวดหัวไมเกรนเนี่ยเท่ากับปวดหัวข้างเดียวเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วครับผู้ป่วยไมเกรนสามารถปวดหัวได้ทั้งสองข้าง หรือปวดข้างใดข้างหนึ่งก่อนแล้วค่อยสลับย้ายข้างก็ได้เช่นกัน ดังนั้นครับหากมีอาการปวดหัวทั้งสองข้าง ก็ไม่ควรฟันธงหรือนิ่งนอนใจว่าเราไม่ได้เป็นไมเกรน ควรพิจารณาจากอาการอื่นๆร่วมด้วยครับ อาการปวดไมเกรนนะครับแบ่งออกได้เป็นสี่ระยะดังนี้ครับ ระยะแรกครับคือระยะก่อนมีอาการครับ ระยะนี้จะอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนปวดศีรษะครับ จะมีอาการอยากอาหาร อารมณ์เปลี่ยนแปลง ควบคุมการหาวไม่ได้ บวมน้ำหรือปัสสาวะบ่อยครับ สองครับ ระยะการนำ จะอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีก่อนหรือระหว่างปวดศีรษะครับ จะมีอาการเห็นแสงแฟลชนะครับ แสงสว่างจ้าหรือเป็นเส้นแสงซิกแซกครับ และมีอาการอ่อนแรงด้วยครับ สามครับ ระยะปวดศีรษะ ช่วงนี้จะกินเวลา สี่ถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ในช่วงนี้เนี่ยจะมีอาการปวดศีรษะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ บางคนก็อาจจะปวดมาก บางคนอาจจะปวดน้อย ก็แตกต่างกันไปตามอาการของแต่ละคนนะครับ สี่ครับ ระยะหลังมีอาการ อาการนี้นะครับ คือระยะนี้เนี่ยเราสามารถมีอาการอยู่ได้เป็นวันๆเลยครับ โดยจะมีอาการอ่อนล้า อ่อนแรง สับสนมึนงงอยู่ได้ตลอดทั้งวันเลยครับ ถ้าจะพูดถึงสาเหตุของการปวดไมเกรนนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีสาเหตุที่ทราบแน่ชัดครับว่าอาการปวดนั้นเกิดจากอะไร แต่ปัจจัยที่สามารถกระตุ้นให้เกิดการปวดศีรษะไมเกรนได้เนี่ยก็มีอยู่หลายประการครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในผู้หญิงครับ ภาวะความเครียด การอดอาหารหรือทานอาหารไม่เพียงพอ การออกกำลังกายอย่างหักโหมหรือออกกำลังกายมากจนเกินไปครับ รวมถึงการสูบบุหรี่และสภาพแวดล้อม สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันก็ล้วนเป็นต้นเหตุได้ทั้งสิ้นเลยครับ แล้วเราสามารถจัดการกับอาการปวดไมเกรนแบบนี้เนี่ยให้ดีขึ้นได้ครับ โดยการทานยาทันทีนะครับ เมื่อมีอาการปวดไมเกรน แต่ครับทางที่ดีเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการง่ายๆก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาทำกิจกรรมให้ช่วยผ่อนคลาย นอนพักในที่มืดและเงียบสงบ ปรับพฤติกรรมการกิน การนอนและออกกำลังกายให้พอเหมาะพอดีกับตัวเราครับ แต่หากมีอาการมากก็แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อที่จะได้รับแนวทางการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไปก็จะดีที่สุดครับ รู้ไว้ก่อนป้องกันได้ก่อนที่ภัยจะมาถึงตัวคุณ สวัสดีครับ